ยวกันกับที่กองพันทหารม้าที่ สิบห้า กรมทหารม้าที่ สอง กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง นะคะ ที่ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอนาน้อย กิ่งกาชาดอำเภอนาน้อย องค์การบริหารส่วนตำบลสถาน สำนักงานองค์การทหารผ่านศึกเขตน่าน ผู้นำหมู่บ้านและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ไปดำเนินการซ่อมแซมหลังคาบ้านค่ะ ของพลทหารแก้วมารัตน์ซึ่งเป็นทหารผ่านศึกนะคะ อดีตทหารกองประจำการกองพันทหารม้าที่ สิบห้า กรมทหารม้าที่ สอง ผลัดที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่บ้านน้ำลัดหมู่ หก ตำบลสถานอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านค่ะ ซึ่งหลังคาบ้านก็ถูกแรงลมพัดปลิวเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนะคะโดยกำลังพลจิตอาสาได้ทำการรื้อถอนหลังคาเดิม และทำการซ่อมแซมปรับปรุงหลังคาให้ใหม่ เพื่อให้มีความแข็งแรงและปลอดภัย เพื่อให้สามารถเข้าพักอาศัยได้ตามปกติค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงพลังน้ำใจ ช่วยเหลืออดีตทหารกองประจำการ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ